สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหลินหลินนะคะ เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นนักเตะ วันนี้นะคะก็เสนอข่าวเกี่ยวกับมาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะคะ ดาวเตะจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีอะไรให้เราน่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันค่ะ ก่อนไปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หลินหลินด้วยนะคะ โดยหลินเนี่ยก็จะผลิตคอนเทนต์เกี่ยวกับกีฬานะคะ ออกมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับในวงการฟุตบอลนั่นเองนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะโดยค่ะวันนี้นะคะได้บอกไว้ว่าแรชฟอร์ดเนี่ยยังแยกซ้อมแมนยูไฟเขียวหาทีมใหม่ลุ้นซบบราซามาคัสแรชฟอร์ดนะคะยังไม่หมดไฟ แม้ขอขึ้นบัญชีย้ายจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เจ้าตัวนะคะก็ยังแยกซ้อมเพื่อที่จะเรียกความฟิตนะคะที่แคนิงตันหลังโดนปลดเสื้อเบอร์สิบให้คุณย่านะคะลุ้นลุยลาลิก้ากับ Barcelona ซัมเมอร์นี้ เจ้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดนะคะกองหน้าจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะยังคงเข้ามาร่วมปรีซีซั่นกับสโมสรนะคะทั้งวันที่ เจ็ด กรกฎาคม และก็วันที่ แปด อังคารที่ผ่านมา แม้รูเบนอโมริมนะคะกุนซือชาวโปรตุเกสนะคะให้เวลาพิเศษบอกว่ายังไม่ต้องกลับมาซ้อมก็ได้นะคะเพื่อที่จะเปิดทางเนี่ยให้เจ้าตัวได้หาต้นสังกัดใหม่ก็ตามแรชฟอร์ดนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน ห้า นักเตะแมนยูร่วมกับอาเรฮันโดกานาโชแอนโทนีเจดอนซันโชและไทเรลมาเลเซียนะคะที่แจ้งความจำนงนะคะอยากจะอำลาโรงละครแห่งความฝันในช่วงเปิดตลาดซื้อขายในซัมเมอร์นี้แต่อย่างไรก็ตามนะคะแรชฟอร์ดในวัย ยี่สิบเจ็ด ย่าง ยี่สิบแปด ปีเนี่ยก็ได้ขออนุญาตสโมสรลงซ้อมที่แครินตันนะคะเพื่อรักษาความฟิตของตัวเองและแมนยูเองนะคะก็ไม่ได้ขาดแถมยังเปิดทางให้นักเตะทั้ง ห้า รายเนี่ยยังคงสามารถเข้ามาฝึกซ้อมใช้ศูนย์ฝึกซ้อมได้เหมือนเดิมแต่ข่าวอ่ะก็รายงานมาว่าแรชฟอร์ดเนี่ยต้องแยกไปซ้อมเดี่ยวโดยไม่ได้ลงซ้อมกับเพื่อนๆในทีมแมนยูแต่อย่างใดก่อนที่ทัพปีศาจแดงนะคะจะเดินทางไปทัวร์สหรัฐในอีกสองสัปดาห์ข้างหน้าและดาวยิงผู้ดีมาคัสแรชฟอร์ดเนี่ยจะไม่ได้ร่วมทัพไปด้วยนั่นเองค่ะทั้งนี้นะคะแมนยูให้มาเตอุสคุนยากองหน้าคนใหม่ได้สวมเสื้อหมายเลขสิบแทนมาคัสแรชฟอร์ดไปแล้วในขณะที่เจ้าตัวนะคะยังหวังจะได้ไปเล่นให้ Barcelona ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าสเปนอยู่เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับข่าวที่เรานำมาฝากในวันนี้และนี่นะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวจากเจ้าตัวมาคัสแรชฟอร์ดเองแล้วก็จากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ทุกคนคิดว่าโอกาสที่ Barcelona เนี่ยจะอยากได้แรชฟอร์ดไปร่วมทัพด้วยเนี่ยมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ซึ่ง Barcelona นะคะนอกจากจะสนใจมาคัสแรชฟอร์ดอะไปร่วมทัพด้วยแล้วก็ยังมีหลุยส์ดีอาร์ตนะคะที่เป็นตัวเลือกหนึ่งในการเสริมทัพเช่นกันเพราะฉะนั้นจะเป็นไปได้ไหมที่เจ้าบุญทุ่มเนี่ยจะเสริมทั้งสองคนเลยหรือถ้าให้เลือกใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยทุกคนคิดว่า จะเป็นหลุยส์ดีอาร์ตหรือแรชฟอร์ดก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะลิหลิงก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อะไรดีๆเกี่ยวกับวงการฟุตบอลนะคะ เราติดตามได้เลยนะ ฝากกด subscribe ให้ลิหลินด้วยนะคะ บ๊ายบาย